ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำกลองรำวงนะคะ กลองรำวงจะเป็นงานโอทอปของจังหวัดอ่างทองเหมือนกัน เหมือนกับกลองยาวนะคะ กลองรำวงจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือกลองสองหน้านะคะ คือสามารถตีได้ด้านหน้าใหญ่ แล้วก็ด้านที่เป็นหน้าเล็กนะคะ อันนี้คือไม้กลองที่ทำส่วนใหญ่จะเป็นไม้ก้ามปู ไม้จามจุรี หรือว่าเป็นไม้มะม่วงนะคะ เสียงดีมากนะคะทั้งสองหน้า เราจะเรียกว่ากลองรำวง กลองฉิ่งฉับทัวร์ หรือว่าเป็นกลองสองหน้านะคะ ถ้าสนใจกลองทุกชนิด สามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 085-122-4104 นะคะ ทางหมู่บ้านทำกลองยินดีต้อนรับนะคะ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ มีกลองให้เลือกหลายชนิด ถ้าไม่สะดวกทางร้านก็สามารถที่จะส่งพัสดุไปให้ทางลูกค้าได้ทั่วประเทศนะคะ ก็ส่งไปต่างประเทศด้วย ยังไงก็โทรติดต่อเข้ามานะคะ ยินดีให้บริการยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ